วันนี้คุณรตีพามาที่วัดทุ่งเศรษฐี อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนะคะ ค่ะ ทางเดินเข้าหลังจากที่เราจอดรถที่ลานจอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้มีป้ายเขียนห้ามรถทุกชนิดผ่านนะคะ เดินเข้าไปด้านในตรงนี้เลย เจดีย์ มองไปด้านโน้นนะคะ สวยงามมากค่ะ สถานที่ ร่มเย็นมากนะคะ เดินเข้ามาเงียบสงบร่มเย็น แล้วก็ตรงนี้เป็นศาลาน้อมบุญค่ะ ดู ตรงนี้จะเป็นแผนผังนะคะ วัดทุ่งเศรษฐี มหาเจดีย์แห่งสามโลกธาตุยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็จะมีแผนผังของวัดทุ่งเศรษฐี แล้วก็มีโฆษณาเทศกาลวันวิสาขบูชาวัดทุ่งเศรษฐีจังหวัดขอนแก่น วันที่ 9 ถึงวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เปิดลงทะเบียนสำหรับผู้จะมาถือศีลเนกขัมมะ ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 8 ถึง 9 พฤษภาคมที่ศาลามาลัยนะคะ แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อนะคะ ของคุณปุ้ยและของคุณธนิดา แล้วก็เลือกวันเวลาเข้าออกศีลได้ตามสะดวกนะคะ ค่ะ ส่วนด้านอื่นๆ เราเดินไปฝั่งโน้นค่ะ เราเดินมาด้านนี้นะคะ ต้นคูณดอกคูณ ออกดอกเหลืองสะพรั่งเลยนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นปลายฤดูแห่งดอกคูณละ ดอกคูณก็เริ่มร่วง แล้วก็มีลูกนี่ค่ะ เนี่ยผลยาวๆประมาณนี้ เลยนะคะ และตรงนี้จะมีป้ายเขียนบอกว่าห้ามปล่อยสัตว์น้ำทุกชนิดนะคะ ค่ะ บริเวณนี้มองไปด้านโน้นก็จะเห็นเจดีย์ อยู่กลางน้ำนะคะ มองมาด้านนี้นะคะ โอ้บรรยากาศสงบร่มรื่นจริงๆนะคะ ด้านนี้เจดีย์สวยงามนะคะ อยู่ที่หนองน้ำ ก็มองกลับมาด้านนี้ สวยงามมากค่ะ เราเดินมาฝั่งนี้นะคะ ที่บริเวณนี้จะมีป้ายเขียนเชิญชวนสวดมนต์ร่วมกันทุกวันพระเพิ่มบุญบารมี สร้างบุญกุศลแก่ตนเอง เริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ มหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุค่ะ เห็นนะคะ แล้วก็มีเชิญชวน ในเทศกาลวันวิสาขบูชานะคะ วันที่ 10 11 ก็ 12 นี่ค่ะกำหนดการเริ่มแต่วันที่ 9 นะคะ 9 10 11 12 นะคะใครอยากมาร่วม ทำบุญหรือมาปฏิบัติธรรมในช่วงเทศกาลวันวิสาขบูชาที่วัดทุ่งเศรษฐี ก็เชิญชวนนะคะ ลงทะเบียนได้ตามที่แจ้งค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าไปที่มหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุนะคะ นี่ค่ะทางเดินเข้าไป เราเดินไปตรงนี้นะคะ สวยงามมาก แล้วก็บรรยากาศสงบร่มเย็นจริงๆ
วัดทุ่งเศรษฐีตั้งอยู่บนถนนบายพาสหรือถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น ตำบลพระลับ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งวัดทุ่งเศรษฐีนี่นะคะ ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นจริงๆ ถ้าขับรถมาก็ประมาณ 30 นาทีนะคะ และภายในวัดก็มีมหาเจดีย์รัตนะหรือมหาเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุได้ถูกสร้างโดยความริเริ่มของหลวงตาอ๋อย หรือที่รู้จักกันในนามหลวงตาย่ามแดงค่ะท่านได้ชักชวนลูกหลานศิษยานุศิษย์ร่วมกันสร้างมหารัตนเจดีย์แห่งนี้บนที่ดินแปลงหนึ่งของท่าน ความโดดเด่นของมหาเจดีย์ที่รูปแบบการก่อสร้างที่สะท้อนถึงความเชื่อต่างๆเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างองค์เจดีย์สำคัญทั้ง3โลกคือเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นครเจดีย์ในนาคพิภพและมหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุบนโลกมนุษย์ มาเยือนที่นี่แค่เพียงที่เดียวก็เหมือนกับว่าได้มาสักการะองค์เจดีย์ถึง3โลกเลยทีเดียวที่วัดทุ่งเศรษฐีค่ะพระมหาเจดีย์สร้างมาจากความเชื่อที่ว่าจุดนี้คือบริเวณที่เชื่อมต่อระหว่าง3โลกธาตุทั้งสวรรค์มนุษย์และเมืองบาดาลค่ะตั้งอยู่ท่ามกลางบึงน้ำล้อมรอบตกแต่งบันไดทั้ง4ด้านด้วยลวดลายของสัตว์4ตระกูลเรียกว่าบันไดธาตุ4พร้อมผู้ดูแลทั้ง4ทิศ องค์พระเจดีย์ออกแบบเป็นเจดีย์โถงโล่งทรงระฆังคว่ำแบบนานาชาติทั้งไทยทิเบตจีนฝรั่งผสมผสานกันอย่างสวยงามยังมีจุดสักการะเจ้าแม่กวนอิมพระสังกัจจายพระศรีวลีและยังมีลานนรกที่สร้างไว้เตือนสติด้วยค่ะเจดีย์รายเป็นเจดีย์องค์เล็กรอบเจดีย์ประธานมีเทพทวารบาลอย่างเช่นท้าวเวสสุวรรณประจำอยู่แต่ละทิศค่ะ ส่วนห้องปริศนาธรรมวงไวยสยวัน ตั้งอยู่ใต้มหาเจดีย์เป็นห้องแสดงภาพปริศนาธรรม เกี่ยวกับวงจรชีวิตคือ เกิด แก่ เจ็บ และตายค่ะ ส่วนสิ่งสำคัญภายในวัดนะคะ มหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุบรรจุพระธานแก้วซี่ขวาล่าง พระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ และเครื่องสักการะทั้งหลายทั้งปวง นับถือว่าตำแหน่งของพระมหาเจดีย์ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเจดีย์จุฬามณี ซึ่งบรรจุพระเขี้ยวแก้วซี่ขวาบนในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กับนาคเจดีย์ในนาคพิภพ ซึ่งบรรจุพระเขี้ยวแก้วซี่ซ้ายล่าง ดังนั้นเมื่อผู้ใดได้มาสักการะพระมหาเจดีย์แห่งนี้ ก็เท่ากับว่าได้กราบไหว้บูชาเจดีย์ทั้ง3องค์ใน3โลกธาตุในคราวเดียวกันค่ะ ภายในองค์พระเจดีย์ก็จะมีพระพุทธนิลวันโนสีโลทรัพยุดม หรือหลวงปู่ดำ เป็นพระพุทธรูปเนื้อทองเหลืองผิวสีดำ ทรงเครื่องปิดทองประดับพลอยสีต่างๆ ปางสมาธิ ศิลปะแบบลพบุรี ขนาดหน้าตักกว้าง 155 นิ้วค่ะ และส่วนสำคัญอื่นๆภายในบริเวณวัดก็จะมีมณฑปองค์ปฐม ศาสนสถานแห่งแรกของวัด ซึ่งถ้าเทียบกับแนวคิดตามแบบพราหมณ์ ก็จะมีความสำคัญเท่ากับการสร้างเสาหลักเมืองนั่นเอง มีลักษณะมณฑปขนาดย่อม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป องค์ปฐมและรูปหล่อบูรพาจารย์อีก3องค์ ได้แก่หลวงปู่ปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง และหลวงปู่สาอาภัสโร วัดสวนมอนจังหวัดขอนแก่นค่ะ และสิ่งสำคัญอื่นๆภายในวัดนะคะ ก็จะมีสวนนรก ซึ่งหลวงตาท่านดำริว่า ผู้คนในยุคหลังๆนั้นห่างไกลจากศีลธรรม ขาดความเกรงกลัวต่อบาปกรรม จึงให้จำลองสภาพขุมนรกต่างๆไว้ภายในบริเวณวัดทิศตะวันออก ซึ่งประกอบด้วยรูปปั้นพญายม เปรต และนรก5ขุม แสดงวิบากกรรมของสัตว์นรกหมู่ต่างๆ อันเกิดจากการละเมิดศีลห้า เพื่อเป็นอุทาหรณ์ของผู้ใหญ่และเยาวชนค่ะ สิ่งสำคัญภายในบริเวณวัดอีกอย่างหนึ่งก็คือรูปปั้นพญานาคค่ะ อยู่ถัดจากบริเวณสวนนรกเล็กน้อย เป็นรูปพญานาคตนใหญ่อยู่ในท่ากำลังเลื้อยขึ้นมาจากสระน้ำใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะคือแท่นแว่นฟ้าจุฬามณี และท่านาคเจดีย์ศรีนาคิน เป็นแท่นและท่าน้ำสำหรับลอยโคมและประทีปบูชาแด่มหาเจดีย์อีก2องค์ใน2ภพ การเดินทางไปยังวัดทุ่งเศรษฐี ตำบลพระลับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เพราะว่าวัดนี้ตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราขับรถมาจากทางอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ตามถนนมิตรภาพมาเรื่อยๆ ก่อนจะเข้าตัวเมืองขอนแก่น ก็จะมีลูกศรชี้บอกทางว่าไปกาฬสินธุ์ก็ให้ขับตามป้ายกาฬสินธุ์ไปเรื่อยๆ ตามทางหรือถนนเลี่ยงเมืองนี่นะคะ ไปไม่ไกลนักก็จะเห็น มีลูกศรชี้บอกทางเข้าไปยังวัดทุ่งเศรษฐีนะคะ หรือถ้าเราขับรถออกมาจากในตัวเมืองขอนแก่น ถ้าการจราจรหนาแน่นในช่วงนั้น ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 30 นาที แต่ถ้าให้เร็วที่สุดก็ประมาณ 10 หรือ 15 นาทีนะคะ ซึ่งระยะทางจากตัวเมืองขอนแก่นมายังวัดทุ่งเศรษฐีประมาณ 8-10 กิโลเมตรค่ะ